อาหารเนาะมาฝากทางครอบครัวน้องช้าง เพิ่นก็คือสิบ่ได้กินแบบนี้คือหมู่คือพวก พี่น้องเอ้ยเนาะ
ก็คือน้องไอ้บ่าว น้องอ้ายเฮา บ่าว
การไล่หุยอยู่บาดนี่ โอ้
เครื่องก็บ่มี
บ่มีส่งมีเสื้อใส่
บ่มี
อันนี้สุกแล้วนี่ หมูปิ้งเด้อ เคยกินบ่หมูปิ้งนี่
หมูปิ้ง
เออ หมูปิ้ง หมูได้นี่ ซี้นหมู
ซี้นหมู
เออ กินกับข้าว ยังนะ โอ้ น้ำขาม โอ้ คักได้นี่เนาะ พี่น้องเอ้ย ใช้มาให้หน้าหนึ่งบ้างฮะ
อ้วกอันนั้นเลย
เออ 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 ฮ้อนเนาะ เออ เออ
ให้มันเหี่ยว
เออ เฮ็ด
ให้มันเหี่ยวก่อน
โถ่ มันคือสมอยสมีอยู่เด้ พี่น้องเอ้ยเนาะ น้องช้าง หรือว่าอ้ายสว่าง พากันอยู่เฮือนอยู่ซานอยู่บ่ หรือว่าไปทางใดเด้ พี่น้องเอ้ย คือสมอยสมีแท้เนาะ เอา พี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดภาพเปิดคลิปออกมา ทางบุญ สาละวันกะมาเสนอโตอยู่ที่บ้านแก้งหลวงเนาะ หรือว่าบ้านของน้องปูนาเนาะ หรือว่าทางน้องช้าง หรือว่าอ้ายสว่างเนาะ มื้อนี้ทางบุญกะได้มาบ้านนี้อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าจะมาแจ้งทางพ่อน้องช้างนี่ว่ามื้ออื่นเนาะ ไม้จะมาส่งให้เพิ่นกะเกียมเนาะ หรือว่าเคลียร์สถานที่ถ่าไม้ 40 แผ่นเนาะ ก็คือเนาะ เงินบ่าวบุญที่ว่าทางผู้ใหญ่เพิ่น ทางแม่สบาและแม่เพิ่นได้ฝากไว้นำบ่าวบุญนี่ เพื่ออยากให้บ่าวบุญนะเป็นสะพานบุญให้ ซื้อไม้ซื้อตอกไว้ให้กับครอบครัวน้องช้างเนาะ เงิน 8,000 บาทเนาะ ก็ตกอยู่ 5 ล้านเนาะ 5,040,000 มันได้ไม้อยู่ 38 แผ่นเนาะ แต่ว่าบ่าวบุญก็ได้สั่งมา 40 แผ่นเลยเนาะ ตกอยู่ 5 ล้าน 2 แสนกว่า แล้วก็บวกค่าส่งอีกแสนหนึ่ง เป็น 5 ล้าน 3 แสนเนาะ กะบ่เป็นหยัง บ่าวบุญกะสิได้ออกให้เพิ่นตื่ม เพราะว่าบ่าวบุญสิสั่ง 38 แผ่นน่ะ มันกระเทินเนาะ อยากให้มันเป็นเลขคู่เลยหั้นนะเนาะ แบบกลมๆ เลยหั้นนะพี่น้องเนาะ ให้มันเต็มหน่วยเลย 40 แผ่นเนาะ หากบุญสิออกให้น้องเพิ่น ถือว่าซอยน้องเพิ่นอีกสองแผ่น พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบุญก็ได้เนาะ เอา ก่อนอื่นพี่น้องเนาะ ทางบุญ สาละวัน ขอกราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนกันบ่สุขุสุคน FC ผู้ใหญ่ใจบุญบ่ทุกท่านเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวบุญสาละวันอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะ หาซื้ออาหารเนาะมาฝาก ทางครอบครัวน้องช้างเพิ่นก็คือสิบ่ได้กิน แบบนี้คือหมู่คือพวกพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็เห็นแต่ไปให้ครอบครัวอื่นนำแหน่แล้วก็สิมาให้ครอบครัวน้องช้างเพิ่นนำแหน่เนาะเห็นเพิ่นกินข้าวจี่ปาเต้เมื่อวานนี่ก็ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ยเนาะ ครั้งแรกในชีวิตว่าซั่นเนาะเกิดได้หยังมาก็บ่เคยได้กิน แต่เพิ่นก็ซื้อ มาให้อีกตืมเนาะก็คือ มี เนื้อแห้งเนาะหรือว่าซี้นแห้ง แล้วก็หมูปิ้งพี่น้องเอ้ยเนาะ หมูปิ้งแล้วก็ห่อส้มเนาะมาฝากเพิ่นพอได้เพิ่น สู่ครอบสู่ครัวกินพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปแจ้งเพิ่นนำกันเพิ่นสิอยู่เฮือนอยู่ซานหรือบ่ไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะไป สบายดีเด้อ น้องช้างอ้ายสว่าง อยู่เฮือนอยู่บ่ คือสมอยสิมีแท้ โอ้โอ้ ไผน่ะ ไผนี่
กล้วย
ฮะ
กล้วย
เจ้าคือไผ
ฮะ
เจ้าเป็นไผ
ช้างนะ
ฮะ
สว่างนะ
สว่างบ่โอ้คือหล่อแท้มื้อนี้ สบายดี
รอ เมื่อแต่ดองพี่น้องกัน
โอ้สบายดีสบายดี สวัสดีป้าลุงก่อน
สบายดีสบายดี
โอ้มาแต่ดอง
ดอง
โอ้
พี่น้องกันนะ
อ้าวตะกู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 
ดอง น้องเคยน้องไอ้ บ่าว
เออ
น้องอายเฮา บ่าว
มานี่
สบายดีน้องช้าง คือใส่ชุดเก่าหำ
นี่ชุดนี้แหละ
บ่มีชุดอื่นบ่
บ่มี
บ่มีมันบ่มีชุกเชื่อ
ใส่เสื้อตัวเก่ามาแล้วได้กะพ่อแม่สั่ง <coughs> ขอโทษพี่น้อง <coughs> ยังอ่ะ พ่อแม่สั่งให้
อันนี้ก็เฮาชื่อมันบ่ได้ชักเลยแต่เฮาชื่อ
พ่อแม่สั่งให้รวยว่าซั่นพี่น้องเสื้อเพิ่นเนาะ วัยรุ่นสร้างฝัน
หมดนี่50
เสื้อมันเด้จนการเบิดพี่น้องเอ้ย พี่ การไล่หุยอยู่บาดนี่ โอ
เครื่องก็บ่มี
้ บ่มีส่งมีเสื้อใส่
บ่มี
ชงเชื่อคนก็ไปเหียดก็ทักกัก
อันนี้ว่าสุดไปดองเจ้ากะ โอ้ ผู้ใด ดอกพี่น้องเอ้ย
ไม่เนาตาตังไม่นั่นนี่
<laughs> ไผ ลูกว่ะ
ดู
ไปดองมาไปงาน
น้ องชาก
ไปดองมาไปงานแต่งมาบ่
บ
เจ้าน่ะไปกินดองบ่
่ น้องการลากนั่น
เจ้าไปกินดองมาบ่
เออไปกินดอกเขา
บ่ได้เมาบ่
ไปบอกเขาชงบังเชิญ
บ่เจ้าบ่ได้เมาบ่
บ่
บ่ได้กินบ่
กินน้อยเดียวเราบ่เมากินเบียร์เป็นปองหนึ่งเมื่อ
เออ
มันบ่เคยกินเบียร์
เคยกิน กินอยู่ปองเดียวชอบปิกชอบปอกชอบปอกกินอยู่
เป็นพ่อเป็นวิธีเนาะ ได้ไปงานดองมาบ่ได้ฮุกมุกฮอมาให้ลูกนำบ่ลาบสิ้น บ่ไปงานดองมาบ่ได้เอาหยังมาให้ลูกบ่
เขาว่าไปมาโอ้มาไปบัดเชิญ
เออ
บัดเชิญเขา
ใส่เท่าไรบัตรเชิญน่ะแพงบ่
50
50,000
50
โอ้ ที่เพิ่นที่โตเนาะ
แบบคันช่างเอาเมียก็ ให้บัดเชิญคือ
ให้เปอร์เซ็นต์คืน เพื่อสร้างเอาเมียนี่ใส่ต้องใส่เป็นแสนกีบบ่ได้เนาะ <laughs> เออ หาสร้างลูกกกเนาะ แม่ได้สาไปไส
แม่ไปงานจีนแล้ว
ไปงานจีน ไปเฮ็ดเวียก
ไปเฮ็ดเวียกจีนแล้ว
โอ้
ไปอยู่ งานอะไร
ลูกก็ไปนำบ่
กุยกุย งานนะกุย
คือลูกเจ้าในแต่ละคนนี่ใส่ชุดตัวเดียวเบิดเนาะ
ชกมันเดียวเนี่ยมันไม่ได้ชักเลย คำมันชักแพ้ๆได้ใคร
กลางคืนจะนอนเจ้าก็ซักไว้ติลูก เวลาจะนอนเด้อ
ไม่ได้ชักเลยแต่ชื่อเลยไม่ได้ชักเลย
พระสิใส่ตลอดเลย มาจังไดก็เห็นแต่ตัวนี้พี่น้องเอ้ย
แต่ชื่อมันไม่ได้ชัก
คือเฮามามื้อนี้น่ะเฮามาบอกเจ้าเด้อ มื้ออื่นใหม่เพิ่นมาส่ง ประมาณตอน10 โมงนี่แหละ บ่ต้องไปทางใดเด้อ
โอ้ย
ถ้าเอาใหม่เด้อ มีแต่ว่าเจ้าสิเอาไว้บ่อนใดก็เตรียมเบิ่งไว้เด้อ เพิ่นจะเอารถไถมาส่ง
คันว่าเขาไปมาส่งก็เฮาทางต่างนี่ก่อน แบบ
อืม
ต่างให้มันเหี่ยวก่อน
อืม
เฮ็ดมันเหี่ยวก่อนยันมันใหม่
อืม เดี๋ยวจักหน่อยจะลงไปเบิ่งเนาะจักหน่อยจะลงไปเบิ่งสถานที่เก็บไม้เนาะ เอานี่มาฝาก ครอบครัวเจ้าเคยกินบ่นี่
เคยอยู่
ห่อส้ม
เคย
ปิ้งก่อนเด้อ ปิ้งมันสุกจึงกินเด้อ
เด็บเด็บก็กินนะ
ซี้นแห้ง หมูปิ้ง อันนี้สุกแล้วนี่ หมูปิ้งเด้อเคยกินหมูปิ้งนี่
หมูปิ้ง
เออหมูปิ้ง หมูได้นี่ชิ้นหมู
ชิ้นหมู
กินกับข้าว
ปะดา ปะดา
เอาอย่างอ่ะนี่ชิ้นหมูนี่ชิ้นผัก
ฮะ ชิ้นหมู
นี่ชิ้นหมูชิ้นผัก
อ่า
เอาเมื่อแต่งานเมื่อแต่ดอก
อืม
ชิ้นหมูชิ้นผักเลย
อืม
ไปดอกกินเขาเว่าให้กินเบียร์หลายอุ๊ย
บ่กินบ่เจ็บหัว เออ
กินหลายเจ็บหัวดิ
อืม
คันเรา ทางเราแหน่อุ้ย
บ่ไหว บ่มักกินบ่
มักอยู่
แต่ว่ากินหลายบ่ได้
เบียร์มักอยู่
อืม
เขาปนกัน เบียร์กับเหล้า
อืม
กินไม่ได้
อืมอืม ไปซะเอาผ้าถือผ้ามาไปเคลียร์สถานที่บอลสิไว้ใหม่ไป ไปเอาสร้างมา เก็บไว้ก่อนของกินมาแล้วจะกินยำแรงเนาะ อืม ลูกเล่าแต่ละคนกับพี่น้องเลย แต่รถไถนี่สิเอาของทางใดได้รถไถ
มามื้ออื่นคันมานี่เขาเอาไม้แต่นั้น ไปเดียวก็เอาไม้อันหนึ่ง
บ่ไอ้สว่าง ไอ้อยู่คุณหนวกได้ไปไอ้สว่างเอ้ย
เอา
ให้ รถสิมามื้ออื่นน่ะ เข้าทางใดได้ รถไถ รถมาส่งใหม่ เข้าพุ่นบ่
โดย
เออไปทางนี้นะนี่
เออพุ่นบ่
ทางจีนนั่นทางจีน
เออแล้วมาจอดอยู่นี่ได้เนาะ
ถอยอยู่นี่เลย
เออโอเค มันมีทางเข้าอยู่หันเนาะ ทางเข้าบ้านบ่อยู่หัน
ทางบ้านนี่นี่ทางนี่นี่จะไป
อืม
ทางจีนทางจีนเข้าถึง
บ่ทางใหญ่เขามาทางไหน เขามาทางดำน่ะ ออกทางดำทางไหนสะออกทางดำ
ไทยบอกไทยไปได้ ไปกิโลก็ได้
อยากบอกกับเราเนี่ยบ่อยากเข้าใจปานใดพี่น้องเราบ่เข้าใจความลาว เออขึ้นนั่นได้บ่ ขึ้นหันเนาะ เออโอเค ได้ละ ไปเบิ่งสถานที่บัดนี้
เออ
เอาไม้ห้องไว้ถ้า อื่น10 โมงใหม่มา40 แผ่น กินยังน่ะ โอ้น้ำขาม โอ้ อืม คักได้นี่เนาะ พี่น้องเอ้ยใช้มาให้หน้าหนึ่งบ้างฮะ
วกมันเอานั้นคือ
อ้วกนั่นเลย
เออเออเออ ห่อนเนาะ เออน้ำมะขามพี่น้องเอ้ย เบิ่งลองก่อนกินหลายตดมิ้นนะ <laughs> อืม อืม น้ำมะขาม
ถาม
เอาก็กินกับมะขามมันเจ็บท้อง
อืม
มันกินมะขามมันกินบ่ได้เลย ฉันกินมะเผ็ดหลายก็
อืม
เจ็บท้อง
อืมไว้ใช้ไหมไว้ใช้
นี่รถนี่รถนี่มา
เนี่ยไว้นี่
นี่รถนี่มาทางนี้
ทาง เอาก่อน
ฮะ
นี่
ทางเอาหันมันทอก
อืมไว้ใช้
เอาไว้นี่นะ แบบเอาไม้แต่นั้นอันหนึ่ง
โอ้ย
แบบ
อืม
อันนี้ก็ตั้งแบบนี้เดี๋ยวตั้งก่อน
เออ
แบบให้มันเหี่ยว
เออเฮ็ด
ให้มันเหี่ยวก่อน
อืม
เหี่ยวก็แล้วเหี่ยวก็เอาไว้
เฮ็ดถ่าเด้อ มือละมาเรามาตากใส่เลย เห็นบ่ เห็นบ่ มือละมาล่ะไหม้มาปุ๊บแล้วก็ เอามาใส่นี่เลย เจ้าเช็ดไว้เลยบ่
บ่ให้ไม่มาก็จะเอาแต่เอาไม่ใช่แปดนะ
อืม
เจอได้แปดได้แปด
เฮ็ดแบบนั้นบ่
แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้
อ่า
แบบใช้ไม้วันนี้ ใช้ไม้แปดใช้นี้
อืม เออ
ได้
ได้อยู่เนาะ ตากไว้เนาะ
ตากเอาก็ยันมันเหี่ยวเอาให้มันเหี่ยว คันบ่เหี่ยวอันนั้น
อืม
เจ้า ปูก็บ่ได้
บ่งามเนาะ อืม เห็นความลาวอยู่พี่น้องเอ้ย อืม ดินเจ้าน่ะแต่ไสฮอดไสดินเจ้านี่ นี่บ่ อ๋อบอนภูกกไม้กก อืม อืม
หัวเลย
ฮอดหัวสวนผักพู้นบ่
หัวเลย
อืม อันนี้เพิ่นเลี้ยงงัวบ่
นี่อันนี้ก็ไปแล้วอันนี้
นี่ ขาไม้
จิ้วเบียด
ขาไม้ใหญ่นี่
อืม
ขาไม้ใหญ่ไปอยู่นี่ดินเฮา
อ่า
ดินเป็นพ่อแม่เฮาให้อยู่
อืม โอ้น้องสร้างเฮ็ด ทำความสะอาด เกลี้ยงเนาะแม่เนาะ เฮ็ดแท้นี่ก็กวาดบ่เด้อนี่ หมวยมันหกเด้อ นี่บ่พอ
อันนี้เบิ่งเฮาหมดเฮา จูดหมดเลย
เออจูดเบิดหมวยมันมีขี้เหงื่อ
มือหมดเลย
อันนี้จูดเนี่ย
หมวยมันมีขี้เหงื่อเด้อ
จูดให้หมดเลย
อืมหมวยมีขี้เหงื่อแล้ว
นี่พืชเพราะว่าพืชเช้าเนี่ย
จูดหมดแล้วเนาะ อืม <laughs> อืม
โอ้ย
อืมโอเคเฮามาแจ้งเจ้าซ้ำนี่เด้อ มื้ออื่น10โมงพ้อกันเด้อ ถ้าบ่ต้องไปใช้ถ้าลงไม้เด้อ
โดย
อืมๆๆ พอบุญสั่งมาให้40แผ่น เนาะ
40
40ตะกี้ว่าสิสั่งแต่38แต่ว่า บ่บุญเติมเงินบ่บุญใส่เอง เงินผู้ใหญ่น่ะ5ล้าน บุญเติมเงินบ่บุญใส่นี่300,000เพื่ออยากให้มันได้40เด้อ
40นี่เขาบ่พอกันน้อยเดียว
อืม
แล้วก็ คัน แล้วนั่นก็ชื่อไม้ คูณ15อีก
อืม
ไม้10คูณ15นี่คิวหนึ่งก็ได้เลย
ไม่18น่ะพอแล้วเนาะ
ไม้18เรือไม้18
อืม
14
ได้แม่แป้นแล้วก็ยังไม่5คูณ15 เนาะ
ยังไม่ฮะ ไม่
5คูณ 10
คูณ 15นี่
เออๆๆๆ
ยังไม่คูณ15นี่
อืม
แบบอันนั้นเด้อันนี้เด้ใช้แบบ ใช้แปดเด้
อาๆๆปูวงแป้นเด้เนาะ
ปูไปแปดเลย
แล้วก็ข้างเทิงอีกเด้
ถึงแน่
อืม
คิวหนึ่งก็คิวหนึ่ง
โดย
ไม่คูณ15คิวหนึ่ง
อืม
แล้วไม่18เรือเลยไม่18
อืม
ไม่ 18เฮา40โต
โดยๆ อืม
เรือเลย
อืม
ก็ถึกทางลุบเรือ
อืม
ลุบนี่ก็ใช้ไม้นั้นนะไม้คูณ15นั่น
อืมๆ
ใช้ก็ทึกใช้ก็ ไม้นี้
อืม <laughs> ลูกสี่คนเนาะลูกนี่เนาะใส่ชุดเก่าพี่น้องมายามใดก็ชุดเก่ายืนขึ้นเบิ่งหำหมอนี่ชื่อหยัง
ชิวชะตา
ตะยึงตะยึง
ชะตา
ฮะ
ชะตา
สบายดีป่ะลุงนะ
สบายดี
อ๋อเสือพี่น้องเอ้ย เสื้อแขนยาวบ่มีบ่
อืม
อืมสตางค์ สร้าง บ่ สว่าง เนาะ
เบียร์
เบียร์ นี่พี่น้องก็ใส่ชุดเก่าพี่น้องเอ้ยตั้งแต่มา
ผู้หนึ่งที่แจกไปให้ชายไปแล้วผู้หนึ่ง
อืม สี่คนเนาะลูกเจ้าเนาะ
ชี้ไปแล้วผู้
ผู้น้อยผู้ใหญ่บ่
ปาก ไปนิด
อืม ผู้นี้ผู้กกเนาะสร้างนี่
ฉาก
ผู้กกบ่
ได้เอ้ย
บ่ลูกกกเจ้าบ่นี่
กกเอ้ย
เออ
อันนี้ตามติดฉาก
อืม อีกผู้น้อยผู้หนึงเป็นผู้นี้เนาะ
ติดชะตางมันไปนิดแล้วนี่
สตางค์
บางเบีย
สตางค์เบียร์
บางเบีย
อืม เอานมมือขึ้นนมมือขึ้นขอบใจผู้ใหญ่เพิ่นเด้อ
ไง
เอออวยพรเป็นบ่
ก่อน
ขอบใจเด้อผู้ใหญ่ใจดี
ขอบใจเด้อผู้ใหญ่ใจดี
ขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อ
ขอบใจ
ผู้ใหญ่ใจดี
ขอบใจเด้อ
ผู้ใหญ่ใจดี
ที่ซื้อไม้ให้ลูก
ชื่อไม่ให้ลูก
ขอให้เพิ่น
ขอให้พร
อยู่ดีมีแฮง
อยู่ดีมีแรง
ความเจ็บบ่ให้ได้
ก็มีจุดมาได้
ความไข้บ่ให้มี
ก็มีใครได้ไม่มี
ขอให้อยู่ดีมีแฮง
ใครมีอยู่ดีมีแรง
สาธุ
สาธุ
เจ้าลองอวยพรภาษาเจ้าเบิ่ง ว้ายจะลองขอบใจผู้ใหญ่เป็นภาษาเจ้าเบิ่ง
ใจเด้อ
เป็นภาษาลาวเทิงเจ้านะ วัน
ฉลาด
ภาษาเจ้าเด้
จะรักหลายไป
เพราะนายให้นะ
ก็ได้นะ
เพราะนายให้
ขอบใจเด้อสบายดีให้ร่ำให้รวย
เออ
ให้เจ้าให้ร่ำให้รวย ให้อยู่ดีมีแห้ง
เป็นภาษาเจ้าได้บัญชวนบ่
ประชาเฮาบันชวด
แล้วก็ยังต่อบัดนี้
บันชวดประชาเฮา ประชาเราคือตักเงาประชาเรา
เอ้ยเนาะ
คือตักเต้ประชาเรา
เอามีแต่บ่เป็นหยังเนาะ มีแต่ เฮ็ดคือข่อยบอกเด้อเฮ็ดเอาไว้ถ่าเด้อ มื้ออื่นเอาบุญมาให้มัน
เอาไม้ที่แปดนั่นอันหนึ่งก็ได้
เฮ็ดดีๆได้บ่ให้มันล้มทับลูกได้ บ่ให้มันล้มลงได้ทับลูกได้
บ่ลบยังกัน ใช้ตะปูนะ ใช้ตะปู มันใช้ตะปูอย่ามันลบ
เอาจังว่ากันเป็นยังไงเนาะ ไปซะคลิปนี้รอลาก่อนเด้อ
เอาล่ะ
พอกันคลิปหน้าเด้อ
ดีมีแห้งเด้อ
อยู่ดีมีแห้งบันชวน
ให้ร่ำให้รวย ให้โชคให้มา
บันชวนช่าง
เงิน
อยู่ดีมีแห้ง
มีแรง
สาธุ
สาธุมีเงิน มื้อจะมาไหมบ่
แม่นมื้อน้ำใหม่มา
ประมาณ10 โมงบ่
10 โมง
บ่แม่นบ่11 โมง
11 โมงบ่ ประมาณ10 โมง 11 โมงนี่แหละ
เดี๋ยวมาเรียนเลย
มื้อนี้เจ้าบ่ได้ไปเรียนบ่
มื้อนี้ก็ห้างไป
มาแล้ว
ไปเฮียนอยู่มันมา ได้ไปเฮียนตอนแรก
เจ้าบ่ได้ใส่ชุดนักเรียนบ่ไปน่ะ
ใส่ชุดนักเรียนแหละ
เออ
ไปพวกอันยอดพวกคนยอดในยอดเจาะชุดนักเรียนนั่น เอาอันนี้เอาไปพวกชิวะ เจาะก็ชุดนักคนนักเรียน
อาบน้ำแล้วบ่อาบน้ำแล้ว
อาบแล้ว
อาบแล้ว ภาษาอยู่ดีมีแห้งสบายดีเด้อ
สบายดี
มาแจ้งเพิ่นไว้พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางครอบครัวน้องช้างเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็สิสั่งไม้มาให้มื้ออื่นเนาะ ตามจริงเมือมามื้อนี้ก็ได้ แต่ว่ารถเพิ่นบ่ทันพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่ารถเพิ่นไปแก่ฟืน ที่มาส่งไม้เพิ่นบ่ทันเนาะ ก็เลยนัดเป็นมื้ออื่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปซะ โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบุญก็จะได้ขออนุญาตเนาะ จบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวพบพ้อกันในคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะ มาแจ้งทางน้องช้างเนาะ เพื่ออยากให้เพิ่นเคลียร์สถานที่เก็บไม้เก็บตอกเนาะ จั่งใดก็ขอบุญขอบคุณ ขอมกขอบใจทางแม่เพิ่นแล้วก็แม่สบาเนาะ อยู่ทางต่างประเทศเนาะ ก็ให้ทางบ่าวบุญมาเป็นสะพานบุญให้เนาะ ขอขอบคุณขอมกขอบใจหลายเนาะ ขอให้ครอบครัวของแม่ทั้งสอง จงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อ ซอยผู้ทุกข์ผู้ยาก ขอให้ผลบุญกลับคืนไปหาครอบครัวของแม่ทั้งสอง มีแต่ความสุขความเจริญ สุขกายสุขใจเด้อ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น ที่สำคัญก็สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนาะ แล้วก็ขอให้ร่ำรวยด้วยเงินทองเด้อเนาะ สาธุ ไปก่อน FC เบิดทุกท่านเด้อ ร่ำรวยเงินทองเบิดสุผู้สุคนเนาะ บ๊ายบายพี่น้องเอ้ยเนาะ